โอ้ย ยังละหนีบข่อย โอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อน อยากกินหยังบ่อยากสิแตก อยากสิแตกกะปู โอ้ย โอ้ โอ้ย คือบ่บอกแท้ว่ามันจะแท้ มีฮู มีฮู มีหยัง
โอ้ย ปึกแฮงปานนั้นก็ตกกันแท้ตายซะ
โอ้ย เนาะ
เอา ย่างไว
ๆ ยากแท้ กะปู กะปู บ่เลิกบ่แล้ว เดี๋ยวนี้
ขอมาหาฮูมัน มันสิค่ำนี่ ห้วย
มีแต่ฮอยเขาขุด มันสิได้ มันสิได้จักเทื่อ
ย่างไวๆ หาเบิ่ง
มันให้เห็นเขาบ่
บ่จังนึงก็ตาแนมเห็นอยู่ ผู้สาวอยู่ที่ไสก็แนมเห็นตานี่
ของเป็นนี่เนาะ
ฮะ เข้ามา ย่างมานี่ ฮูกะปูนี่ ฟ้าวมาขุด
เอ้า ขุดเบิ่ง โอ้ย ยากแฮงเนาะ
เออ ก็สาเด้อเด้อเด้อดาดีแท้
เอ้ย อยู่จะหาฮูกะปูเนาะ ฮูมันเป็นแนวใดฮูกะปู
ของแซ่บ บ่ฮู้จักของแซ่บบ่
ตอนนี้นะ
โอ้ย ยังไม่มีข่อย โอ้ย เผากะปูนี่ พี่ๆ ข่อยมาเอาออกมาก่อนนี่
เบิ่ง เบิ่ง ข่อยจะออกให้
โอ้ย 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 โป้เบิดละเนาะ โอ้ย
เป็นไง
ยังเจ้าจังเฮ็ดแนวนี้ เจ้าเอากะปูมาหนีบข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เห็นมันมีแยงเนาะ ก็เลยหยอกซื่อๆ
เจ้าคือบ่เอาหนีบของเจ้าหั่น จะมาหนีบของข่อยเฮ็ดหยัง บ่แม่นโป้เบิดละบ่นี่ โอ้ย มันบ่แม่นแนวแล้วนี่ โอ้ย บ่ผ่านดอก